สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม มาหนุ่มๆน้อยนะครับแม่ๆเล่นน้ำแล้วก็มา ถูไคลออกนะครับแม่ๆดูครับ หญ้าก็เต็มไปหมดแต่ไม่กินนะครับวันนี้ <laughs> ดูครับพาไปเล่นน้ำคลายร้อนมานะครับแม่ๆเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนนิดหนึ่งนะครับผม ดูครับถือไม้จะมาทำอะไรนะครับผม ถือไม้มา ผมขอเกาแข้งเกาขาหน่อยครับคุณพ่อ ผมคันครับ ดู เดินเลาะหาอาหารนะครับแม่ๆ ดูครับมาเล่นที่นอนพ่อกวนนะครับ นอนบนโขดหินเลยนะครับแม่ๆ ดูครับ เล่นดินคลายร้อนนะครับแม่ๆ ต้นเพชร ต้น เขียวชอุ่มนะครับแม่ๆน่ากินมากๆเลยถ้าเป็นช้างเชือกอื่นนี่โอ้ ดูครับ กินเหมือนไม่เต็มใจเลยนะครับแม่ๆ ผูกไกลก็ไม่ได้นะครับแม่ๆครับผมผูกไกลก็ไม่ได้น้องเดินเดินมากนะครับผม เพราะว่าน้องสงสัยอยากอยู่ใกล้ควรนะครับ ถ้าวันไหนเราผูกไกลน้องจะวิ่งเดินวิ่งเดินวิ่งเดินนะครับผมเราเลยเปลี่ยนสไตล์นะครับแม่ๆผูกติดกับพ่อควรเลยพ่อควรอยู่ที่ไหนเราก็ผูกอยู่ที่นั่นเลยครับผม ดูครับ ไปเอาไปเล่นน้ำค่อยกลับมากินหญ้าได้นะครับเพราะว่าบรรยากาศร้อนนะครับแม่ๆ เริ่มจะเป็นเจ้าอ้วนแล้วนะครับแม่ๆ โอ้ กินเลยน้องโพกินอาหารธรรมชาตินี่มีวิตามินนะครับผม ดูครับ ถ้ามา พักอย่างนี้นะครับแม่ๆครับผม หญ้ากินตลอดทางเลยนะครับผม ดูครับ น้องโพเป็นอะไรครับผม <laughs> เอาหางตีตูดตัวเองนะครับผม ผูกใส่ทางเลยนะครับแม่ๆใส่ทาง ชาวบ้านเที่ยวเลยนะครับผมชาวบ้านเดินเลยนะครับผม อยู่บน เขาเล็กๆนะครับ ที่นี้นะครับผมไม่เหมือนเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานนี้อยู่บนเขาใหญ่นะครับผม ก็มีรถผ่านเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า เรา อยู่กับน้องโพนะครับผมอยู่ติดกันเลยก็ชาวบ้านก็ไม่กลัวนะครับ ดูเขาไปเล่นอะไรครับแม่ๆโอ้ยถูดินดอกอีกแล้วครับผมเดี๋ยวถูเดี๋ยวเล่นนะครับ หญ้าท่วม หญ้าท่วมน้องโพเลยนะครับแม่ๆ ครับผม ดู หญ้านี้จะท่วมน้องโพเลยครับ พักทุกวันก็มีหญ้าอย่างนี้ทุกวันนะครับแม่ๆ เป็นหญ้าเพ็ก เพราะว่าเป็นเขา บางวันก็เป็นเขาลูกเล็ก บางวันก็เป็นเขาลูกใหญ่นะครับผม เหมือนช้างป่าเลยครับแม่ๆ ครับผม เหมือนช้างป่าแล้วครับ กินเลยน้องโพ กินให้อิ่ม ดูครับ ส่ายตูดแล้วแม่ ถูตูดแล้วครับ โอ้ย ถูตูดแล้วครับ ถูตูดอีกแล้ว คิดถึงเพื่อนๆ นะครับเนาะ ถ้ามีหญ้าเยอะอย่างนี้ คิดถึงเพื่อนๆ ทางสุมท่าทรายนะครับผม ถ้าเป็นพี่ชัยนะครับเนาะ คงจะกินดีมากเลยนะครับผม เพราะว่าหญ้าเพ็กอ่อนๆ เลยครับ คิดถึงเพื่อนๆ นะครับผม ถ้าเห็นหญ้าเยอะอย่างนี้นะครับผม เยอะมากๆ เลยนะครับ หญ้านะครับแม่ๆ ถ้าเราอยากให้น้องช้างกินหญ้าได้เยอะนะครับแม่ๆ เราก็ต้องเอาลงน้ำ เขาร้อน ร้อนตอนไหนเราก็ลงตอนนั้นนะครับผม แล้วเขาก็จะกินหญ้าได้เยอะนะครับแม่ๆ วันนี้พ่อควานนอนก็มาจับพ่อควานทั้งวันนะครับแม่ๆ <laughs> เพราะว่าเราก็นอนอยู่กับน้องโพเลยนะครับผม เพราะว่าร่มดีนะครับตรงนี้นะครับแม่ๆ ดูครับ ครับ พอแล้วครับ เสียง ครับ โอ้โห คาอาหารนะครับแม่ๆ ยังเคี้ยวอาหารอยู่นะครับผม เคี้ยวต้นไม้อยู่นะครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกับเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพธิ์เงินด้วยนะครับ